ก่อครับ
อุ้ย บักงามเลย สองอัน โอ้ย ย่างมากันไว้ตัวกี้น่ะ เด็บ
พ้อแล้วครับ ดอกน้อยอยู่เนาะ เห็ดก่อครับ ก่อพี่น้อง เห็นพอน้อยเดียวนี่นะครับ เห็นพอตะเปาะ เห็นมุมเดียวครับ ย่างบ่พ้อก็บ่พ้อนะครับพี่น้อง เห็ดก่อครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดถ่านพี่น้อง ของดำ ดอกเดียวครับ ฮอยเขาเจ้าเอาไว้ เกิดหน่อย ฮอยขาเอาอยู่ เห็ดถ่านครับ โอ้ย แข็งเลยพี่น้อง ก็ดำ น่าจะฮอยเหยียบ <laughs> เหยียบแต่ตอนใดก็บ่ฮู้ครับ เห็ดถ่านอีกดอกหนึ่งครับ
หมดแล้วเห็ดถ่าน
ฮะ ได้ดอกเดียว ดอกน้อยครับ อีกดอกหนึ่ง บ่าวดิดพ้อเห็ดก่อ ไปหาเอา ก่อดอกน้อยครับ เห็ดก่อครับ สองดอก ดอกงามๆ ครับ เห็ดก่อครับพี่น้อง โอ้ย ย่างวนหลายรอบเลยนะครับ บ่เห็น เห็ดถ่านครับ ของดำพี่น้อง ดำอีหลีครับ พาหมู่ดำพร้อมครับ นี่ก็ดำครับ เห็ดถ่านครับ ฮอยเหยียบพี่น้อง เอาบ่ได้ครับดอกนี้ เอาดอกเดียวนี่แหละ ดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านบานครับ นี่เอาได้บ่ครับ โอ้ ดอกนี้ โอ้ เอาได้อยู่พี่น้อง ครับ เห็ดก่อครับ ดอกนี้พี่น้อง ก่อบานกับตูมหนึ่งครับ สีจืดๆ เนี่ย มันหุมน้ำคือได้ดูพี่น้อง เอาละครับ เห็ดก่อครับ สองดอก อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ ดอกน้อยครับ เห็ดก่อ อีกดอกหนึ่ง ดีดีขนาด เห็ดก่อครับ
ตั้งโจโก มันเรียกหนี ค่อยเห็น
ก่อครับ ดอกน้อย เห็ดก่อบานครับ ตัว โอ้ ดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้
มาอยู่ได้เมื่อกี้ก็บ่เห็น
คนละมุม เห็ดก่อครับ อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกครับพี่น้อง เห็ดถ่านเลือดครับ เห็ดก่อ เดี๋ยวเอา
เออ เดี๋ยว
ถ่ายวิดีโอนำนี่
ถ่ายอยู่ ถ้าปากถ่ายอยู่
ดอกหนึ่งครับ โอ้ ลูกพี่
อะไร อะไร
ก่อครับ ดียัง ดียังดีเลยพี่น้อง ขาอ้วนๆ นะครับ แล้วพี่น้อง เฮ้ย ดอกใหญ่ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ใส่ว่านี่ <laughs> เคลียร์ปีนขึ้นด้วยครับ <laughs> ถ้าได้ไปยังไงก็บอกเขาเอาอยู่ อีกดอกหนึ่งครับ <laughs> เห็ดกอ
เอาดอกนี้ก็ได้
บอกว่าแบ่งกันคนละดอกครับ
บ่าวแท็คนี่มาหัวตะมันนี่นะครับ ออกข้างครับอุ้มเนี่ย เอาครับ
ดอกหน่อยครับ ว่าแล้วพี่น้อง เห็ดกอน้อย โอ้พี่น้อง เห็ดถ่านเลือดครับ ดอกงามเลย บาน
ปล่อยมาครับ งามเลย
กอ อีกดอกหนึ่งครับ บ่เห็นนะครับ <laughs> ยังข้ามไปข้ามมาอยู่ เห็ดถ่านแหล่ครับ ฮอยเหยียบ เอาโลดครับ เสียดายมัน
โอ้ มีคนขังเลย
สองดอก ถ่านเลือดครับ ดอกงามอยู่ เห็ดก่อ ให้เขาเจ้าเตะขึ้นครับพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับ แข็งดีพี่น้อง บ่ได้ เลือกเอานะครับพี่น้อง ดอกใดได้เฮาก็เอา ดอกใดบ่ได้เฮาก็บ่เอานะครับ มันอ่อนยังลงบ้านไปมันก็สิเปื่อย กินบ่ได้คือเก่านะครับ บางคนเพิ่นก็มักหลายเด้อครับ เห็ดหน้าขาวนี่ ว่าแกงแซ่บว่าซั่น บ่าวแท็คก็บ่ค่อยกินนะครับ <laughs> ส่วนหลายกินแต่เห็ดเผิ้งครับ สองดอกครับ บานแล้วพี่น้อง บานเบิดพี่น้อง อู้ ดีครับพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดหน้าขาวครับ หรือว่าเห็ดดิน ดอกงามอยู่พี่น้อง หนาดีแท้ครับ นี่เอาบ่ได้ เฒ่า เห็ดก่อครับ นี่ดอกเดียว ฮอยเหยียบนะครับพี่น้อง เอาได้อยู่ดอก เอาโลด เสียดายมันครับ ดอกนึง แดงดีขนาดเลย ดอกน้อยครับ ดอกนึงอยู่นี่ คานเลือดครับ โอ้ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ครับ ขาใหญ่ดีขนาดเลย หน้าขาวครับ จุ่มงามๆ เลยพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ใหญ่พี่น้อง ก่อครับ บานแล้ว เห็ดก่อครับ หน้าขาวพร้อม นี่พี่น้อง ก่อ ก่อแดง ข่าแดงครับ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ดอก เอาโลด คนมักก็มักครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็เดินทางฮอดช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับพี่น้อง มาชมผลงานเช้านี้กันครับ เกือบเต็มกะต่านะครับพี่น้อง นี่ของบ่าวดิดครับ แล้วก็มีเห็ดก่อพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นเห็ดก่อครับ อีกฝั่งนี้เป็นเห็ดรวมนะครับ นี่ครับ ประมาณส่ำนี้แหละ เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเลาะทางใด จั่งไปลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สองคนครับผม